ถ้าเกิดแมลงวันทองเจาะเนี่ยเขาจะเป็นหนอน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องห่อนะครับ คือมะม่วงเหล่านั้นเนี่ยสีผิวเขาต้องการแสงแดด แล้วก็มีสีที่เป็นเอกลักษณ์ ก็คือสีเขาจะเหลืองเข้มแล้วก็สวยครับผม ส่วนที่เล็กแล้วก็ไม่ได้รูปทรง เราก็จะปีดออกนะครับ บางทีเขาจะยังไม่แก่เต็มที่ ถ้าเกิดเราเก็บเลยเนี่ยอาจจะไม่หวาน ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ผิวก็จะเนียน ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองเหลืองทองเลยนะครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูเทคนิคการห่อมะม่วงครับเป็นเทคนิคจากพี่นิติ รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเทคนิคการห่อมะม่วงนะครับ
พี่ครับทำไมเราถึงมีการห่อมะม่วงครับ
การห่อมะม่วงเนี่ยก็คือเราทำเพื่อหนึ่งการป้องกันพวกแมลงวันทองนะครับ เพราะว่ามะม่วงเราเนี่ยจะขายเป็นมะม่วงกินสุกนะครับผมแล้วก็สองเลยก็คือเปลี่ยนสีผิวมะม่วงให้เหลืองให้สวยงามนะครับ สำหรับข้อดีของการห่อเนี่ยก็คือ1ละป้องกันแมลงวันทองนะครับ คือถ้าเกิดแมลงวันทองเจาะเนี่ยเขาจะเป็นหนอน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะครับ แล้วก็2เลยก็คือทำให้สีมะม่วงเนี่ยสวยขึ้นดึงดูดลูกค้านะครับ คือเราสามารถขายได้ง่ายขึ้น
เราสามารถห่อมะม่วงได้ทุกสายพันธุ์เลยไหมครับพี่
ครับผมสำหรับมะม่วงเนี่ยที่เราจะห่อเนี่ยเป็นมะม่วงกินสุกนะครับมีมะม่วงบางสายพันธุ์นะครับที่เราต้องการให้เป็นผิวสีเหลืองนะครับเราก็จะห่อสายพันธุ์อื่นที่มีสีเป็นเอกลักษณ์อย่างพวกน้ำดอกไม้สีม่วง มหาชนก หรือเป็น R2E2 เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องห่อนะครับ คือมะม่วงเหล่านั้นเนี่ยสีผิวเขาต้องการแสงแดด แล้วก็มีสีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
พี่ครับมะม่วงมีอายุเท่าไหร่ครับเราถึงจะเริ่มห่อ
คือมะม่วงเนี่ยเราจะเริ่มห่อเมื่อตอนอายุประมาณ 60 ถึง 70 วันนะครับ คือหลังจากออกดอกก็คือการนับอายุของมะม่วง หลังจากออกดอกมาที่เขาเรียกว่าเดือยไก่นะครับ เราจะนับไปอีก 120 วัน ก็คือมะม่วงถึงเวลาเก็บ เราควรจะห่อให้ได้ก่อนเก็บเนี่ยประมาณ 45-60 วันนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนสี เวลาเขาแก่มาก็คือสีเขาจะเหลืองเข้มแล้วก็สวยครับผม
ก็คือก่อนการห่อเราก็ต้องมาดูลูกของเขาด้วยใช่ไหมครับพี่
ถ้าจะสังเกตตามลูกนี่นะครับ ก็คือต้องให้เขาเริ่มโตกว่าไอ้ไข่ไก่ แล้วก็ผ่านระยะเวลาในการร่วง บางทีเขาจะสลัดลูกนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเขาสลัดลูกเอง นะครับ ถ้าห่อเล็กกว่านี้บางทีเขาอาจจะร่วง
ก่อนที่เราจะมาห่อมะม่วงเรามีขั้นตอนก่อนหน้านี้ยังไงบ้างครับพี่
คือก่อนที่เราจะห่อมะม่วง 2-3 สัปดาห์เนี่ยคือเราต้องพ่นสารที่กำจัดแมลงพวกเพลี้ยแล้วก็กำจัดเชื้อรานะครับคือมันเป็นสาเหตุของโรคแอนแทรคโนสนะครับจะทำให้มะม่วงเน่าภายในถุงเราแล้วก็ตัวเพลี้ยเนี่ยก็คือเพลี้ยแป้งถ้าเกิดเราไม่ทำลายเขาจะเจริญเติบโตในถุงมะม่วงเลย อย่างวันนี้ก่อนที่เราจะห่อเนี่ยคือเราพ่นบิวเรียไปแล้ว2รอบแล้วก็เมื่อวานนี้เลยก่อนที่จะห่อเนี่ยเราใช้ไตรโคเดอร์มามาพ่นอีกนะครับผมคือพ่นแล้วเราต้องห่อเลย
อุปกรณ์สำหรับห่อมะม่วงเราควรมีอะไรบ้างครับพี่
ตัวที่สำคัญเลยก็คือถุงห่อมะม่วงนะครับตัวนี้เป็นถุงเคลือบ2ชั้นนะครับคือข้างนอกเป็นกระดาษ ข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะของคาร์บอนนะครับคือเขาเรียกถุงเคลือบตัวนี้เป็นถุงเคลือบ ครับคุณสมบัติของ ถุงห่อมะม่วงเนี่ยตัวนี้จะเปลี่ยนสีให้เป็นสีเหลืองแล้วก็สวยขึ้นนะครับคือตัวนี้เป็นแผ่นเคลือบคาร์บอนชั้นใน ครับสำหรับการเลือกห่อมะม่วงเนี่ยเราจะเลือกยังไงคือ1มะม่วงเนี่ยต้องมีลักษณะตรงตามสายพันธุ์ของเขานะครับก็คือลักษณะที่สวยแล้วก็ขนาดนี้ก็คือเราดูในกลุ่มของมะม่วงเนี่ยคือลักษณะขนาดใกล้เคียงกันนะครับคือเราจะห่ออย่างตัวนี้เล็กไปเนี่ย เราก็จะไม่ห่อนะครับผมยังไงถ้าห่อไปก็คืออาจจะไม่โตหลังจากเราเลือกแล้วเราก็ห่อได้เลยนะครับตัวนี้ ในการห่อเนี่ยถุงเคลือบก็จะมีลวด ให้พับนะครับตัวนี้เราพับถุงแบบนี้เลย นี่คือเราห่อครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือเสร็จไปแล้วครับลูกหนึ่ง
การห่อมะม่วงนี้1ถุงต่อ1ลูกใช่ไหมครับพี่
ถุงต่อ1ลูกครับในการห่อเนี่ยเราต้องเลือกนะครับก้านดอก1ก้านเนี่ยเราควรจะเอาไว้แค่1ลูกนะครับส่วนลูกที่เหลือเนี่ยเราจะเอาออก
ก็คือ1ก้านต้องห่อ1ลูกเท่านั้น
ครับเราเลือกเอา1ลูกครับ สำหรับลูกเล็กนะครับคือพวกนี้นี่ก็คือลักษณะเขาเป็นหลายรุ่นนะครับอย่างพวกนี้ ก็ยังเล็กอยู่ควรจะห่อ2ครั้งก็คือเราทำเครื่องหมายด้วยเราจะพ่นสีสเปรย์คือเราจะทำเป็น2รุ่นนะครับผมเพราะว่าปีนี้เขาออก2รุ่นส่วนที่เล็กแล้วก็ไม่ได้รูปทรงอย่างตัวนี้ เราก็จะปีดออกนะครับส่วนที่ให้พ่อค้าผลไม้สับได้แล้วก็จะขายให้พ่อค้าผลไม้สับอีกทีหนึ่งสำหรับส่วนที่เราไม่ห่อ
ก็คือขายเป็นลูกดิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากการห่อใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับพี่ก่อนที่เราจะนำไปขาย
ต้องห่อให้ได้ประมาณ60วันนะครับเราก็จะมาแกะดูเพื่อดูสีแล้วก็ทดสอบดูว่าเขาแก่พร้อมที่จะบ่มหรือยัง
ก็คือต้องดูสีข้างในเขาก่อนใช่ไหมครับ
ต้องแกะดูก่อนนะครับคือให้ดีเลยก็คือแกะดูถ้าเราดูสีเทียบสีแล้วก็ดูลักษณะความแก่เสร็จแล้วเราก็เก็บครับผมการนับเวลาเนี่ยบางทีมะม่วงเนี่ยเขาอาจจะมีระยะในการออกดอกเขาเนี่ย1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์บางทีเขาจะยังไม่แก่เต็มที่ถ้าเกิดเราเก็บเลยเนี่ยอาจจะไม่หวาน ลูกที่พร้อมเก็บเนี่ยก็คือข้างในเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองเหลืองทองเลยนะครับเป็นสีของน้ำดอกไม้อยู่แล้วค่อนข้างจะสวยแล้วก็ผิวก็จะเนียน
ประมาณกี่วันนะครับพี่หลังจากการห่อ
เราต้องห่อให้ได้นะครับประมาณ 45-60 วันนะครับถ้าเกิดใช้เวลาสั้นกว่านี้บางทีสีเขายังเปลี่ยนไม่หมดนะครับผม สำหรับการเก็บมะม่วงนะครับเราจะมาสุ่มเปิดดูแล้วก็ถ้าเกิดสีเขาได้ก็คือหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนสีแล้วก็ความแก่ได้เราก็จะเก็บนะครับ เราก็จะเก็บไปเลยคือทั้งชุดนี้ก็คือการหักก้านดอกไปเลยเอาทั้งถุงไปเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดดูทุกลูกครับ
ก็คือการเก็บนี้เราไม่ได้เปิดถุงเก็บใช่ไหมครับก็คือเก็บไปทั้งถุง
ไม่ได้เปิดครับคือเราเก็บไปทั้งถุงเลยเราจะหักไปทั้งถุงเลยครับเราจะหักบริเวณนี้ไปทั้งถุงเลยนะครับคือหักก้านดอกไปเลยเพราะว่าขั้นตอนการเก็บมะม่วงเนี่ยเก็บยังไงจะไม่ให้ยางน้ำยางมะม่วงไหลแล้วก็เปื้อนลูกมะม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มีต่อไปครับเราจะพามาเก็บ